วันนี้พามาดูโพฮาวายครับ ต้นใหญ่ เอ่อ จะลองเอาขึ้นมาทำต้นหน่อย ก็ก่อนก่อนที่จะตัดก็ต้องตอนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียของตอนไปแล้ว ท่อนบนนี่ออกรากแล้ว นะครับทำไว้ สองเปลาะสามเปลาะ ออกรากหมดแล้ว ผมใช้ท่อนล่างนะครับ ตัดตรงโคน ตรงจุดที่ตอนแล้วก็กิ่งเอี้ยวมาจะทำเป็นยอดตั้งยอดมาเลย อันนี้โคนเขานะครับ ฝั่งนี้มันจะมีแผลนิดหนึ่ง ใบ ขนาดใบ รูปหัวใจก้านแดงด้วยนะตัวนี้ จะออกรากเยอะแล้ว เดี๋ยวกำลังจะตอนตรงนี้เพิ่มอีก ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่น่าจะได้อยู่ ต้นใหญ่พอสมควรเลยแหละ ผมมีอยู่หลายต้นเหมือนกันแต่ในตอนต้นนี้ต้นเดียว ต้นเล็กที่เป็นแขนงออกเป็นกิ่งก็น่าจะ ตั้งได้แล้วมันเอ็นฉาย วันว่างครับวันว่างวันนี้ก็เลย มาดูสวนข้างบ้าน จัด ฟันบอทะเลเพิ่มอีกสักสองแผลเดี๋ยวจะต้องตอนสองสามแผลเนี่ย